แซ่บๆเลย
ดูพี่จุนะ
เลยใส่ปูน้ำ
ตัวใหญ่ๆ เนื้อยุ่ยๆ
ใส่ปูน้ำเด้อ มาดูหน้าตาเลยครับนี่คือลาบเทานะครับ สูตรเหนือมั้ง สูตรเหนือนะครับ วันนี้เอาวีคอร์สมาเจิมครับเสียเสียน
ใส่อะไรใส่อะไรใส่อะไร
<laughs>
เบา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 
โอ
ถอ้ยถอย
อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยที่ถอยลงน้ำเลยบ่ ของแท้ครับของแท้
จำไม่ได้บ่
โอ้ยของแท้เนาะ
ยิงกระยามันตัว
ของแท้ของแท้
ตำกระโปงม้านี่ว่าแตกไปพุ่นหัวเจ้าก็ถอยลงมาคักแท้
เฮ้ย ของแท้
โอ้
อย่างอ้วนอีดีว่ะ
เมียนบ่บ่เมียนมันนั่นซื่อบ่
บัวขางนี่มันซึมว่ะ
ว่า เติมมาสี่ พ่วนอ่ะ
พอ
ว่าเกียร์ไว้ดิไว้ว่ะคักเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับแต่จะหาอะไรกินเที่ยงก่อน รู้สึกว่าผมจะเห็นปูกับเทา ปูหินน้อยกับเทานะครับ เป็นเทาที่เป็นอะไรสาหร่ายธรรมชาติ เทาครับพี่น้องเทา ที่เกิดจาก เขาเรียกแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นเหมือนพวกสาหร่ายครับ เขียวๆเนี่ย กินได้นะครับ จะสาธิตวิธีการเอาเทา มากินนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าทำยังไง อันนี้ผมก็จะมีไม้นะ ไม้ไป เขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า นี่ครับทุกคน ผมจะใช้ไม้เนี่ยหมุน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  มันจะมีเทาอ่อนแล้วก็เทาแก่นะครับ เนี่ยครับ ต้องใช้ไม้หมุนเอานะครับ ผมไม่รู้ว่ามีวิธีอื่นหรือเปล่าแต่วิธีที่ผมใช้วิธีนี้นะครับ หมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย ค่อยเก็บทีละเล็กทีละน้อยไป เนี่ยครับ หรือว่าใครมีวิธีอื่น ที่เอาเทาได้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยพื้นที่ไหนเขตไหนจังหวัดไหนอำเภออะไรที่เขาใช้ทำ ใช้วิธีเอาเทานะครับ แถวบ้านผมใช้วิธีแบบนี้นะ จะเป็นเทาอ่อน มันจะได้เทาอ่อนขึ้นมา เขียวๆแบบนี้ เนี่ย สาหร่ายธรรมชาตินะครับ แบบนี้ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เทามาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้มาหน่อยนึง ก็มาทำการล้าง นี่ครับ ผมห่อแล้วนะครับ ห่อแล้วก็ มาล้างทำความสะอาดอีกทีนะครับ เขย่าเขย่าเขย่า เอาพวกทรายพวกดินเศษอะไรออก ช่วยได้เยอะครับ นี่คือช่วยได้เยอะนะครับเพื่อความทำความสะอาด ก่อนที่เราจะไปทำกินนะครับ ทำมาแล้วก็มาหาปูกันต่อ หาปูไปใส่ลาบเผาก่อน เพิ่มความแซ่บนะเดี๋ยวผมจะให้ นี่ครับ โห3 ตัว 4 ตัวเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ เอาเลยครับ นี่ครับ ออกกันแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ตัวปูนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วครับ1 ตัว นี่ตัวที่2ปึ๊บ นี่เลย นี่เลย นี่ครับ เอากันแบบนี้เลย ใช้โครงไก่นะครับโครงไก่เป็นเหยื่อล่อ นี่ครับ ไม้เดียว3 ตัวนะครับ โอ้โอ้โอ้ยหนีบมือนะครับ <laughs> จับไม่เป็นระวังนะครับนี่ครับ ปูน้อยครับ ไม่มีเขียงนะครับวันนี้ลืมเอาเขียงมานะ ฟักไอ้ตัว ไอ้แป้นไปก่อนฟักหองแป้นไปก่อนนะวันนี้ นี่มันเป็นอะไรที่วินเทจมากเลย นี่คือปูที่เราเตรียมไว้ใส่ลาบเทาครับเราไปต้มก่อน ต้มให้มันร้อนๆก่อน ต้มปลากับปูนะครับมีปลากั้งมาหนึ่งตัว ใส่ลาบเทานี่ เนาะ ลาบเทาต้องมีแมงอันนี้ใส่ไปนำ มันจะแซ่บนะมันจะนัว นี่ซอยเครื่องไว้รอแล้วครับ หัวหน้าจุจัดการเองนะครับวันนี้ ใส่เครื่องซอยเครื่องใส่ลาบเทา ต้นหอม
ดอกไม้
ต้มปลาเพียครับพี่น้อง
บัดนี้
ผมจะเอาน้ำ ต้มปลาใส่ลาบเทาสักหน่อยร้อน
ตุ้ยหลายๆหมูตุ้ยหลายๆ ตุ้ยหลาย
ลาบเทาเรานะครับ
ๆโอ้ลาบเทาลอยยังไม่ปรุง
ใส่ชูรส ใส่ชูรสนิดหน่อย
สุดยอดลาบเผา
อันนี้บอกเครื่องปรุง
เออนั่นแหละเครื่องปรุงลาบเทา
เยอะ
ตะไคร้
อันนี้เป็นเครื่องปรุงลาบเทานะครับนี่
ตะไคร้ ตะไคร้
จอด ไทยนี่ เป็น พริก ใส่ก่อนนะ นี่
ลูกโดด
พริกลาบ เอ้ยสูตรเหนือลาบเทาสูตรเหนือใส่เครื่อง เอ้ย
ที่รถไม่ใช่
ลาบเหนียวเรียบร้อย
เซน เหนียววันเหนียวเบิ้ง
โอ้
ล่วงก็ไม่ได้กินละ
พี่น้องนะ
ฮะ ฮะ ล่วงก็ไม่ต้องกินกันแล้ว ลูกพี่ชิมเลย
ผักครับเรียบร้อยจานผักคาบอ่ะ
เนี่ย
นี่ก็
ผักคาบด้วย
เดี๋ยวซิมมึงก่อนนะพี่น้องเป็นยังไง
เนี่ยไปชิมดูล่วงก็ไม่ต้องกินกันละน้ำมันเหนียวไม่ต้องกิน
ซิมก่อน
ผักคาบหน่อยไหม
เนี่ย เซน
แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บ
ล่วงไม่ต้องกินกันละ
แล้วใส่ต้นหอมต่อเลย
แซ่บอีหลี รับประกัน
ไอ้ผมเฮ็ดนี่ บ่เหนียวป่านนี้จักเทื่อ
ใส่ต้นหอมลงไป
รับประกัน
บ่ติดหัวสาก
น้อง
รับประกันก็เหนียว
ลาบเหนียวอ่ะบ่ติดหัวสาก
โอ้ ปู นี่ลาบปลา ปู
พูดอะ
ถ้าบ่เหนียวบ่ต้องกินกันแล้วโต๊ะขี้ดินเลย
ข้าวเหนียวพ่อกันบ่ล่ะ
มาดูหน้าตาเลยครับนี่คือลาบเทานะครับ สูตรเหนือมึง
ข้าวเหนียวพ่อกันบ่
สูตรเหนือนะครับใส่กระปูไปด้วยแล้วก็ใส่ปลากั้ง แล้วก็ใส่กระปูเผา ตำป่นใส่ไปเลยครับพี่น้องนี่
ชิมดูขมวะ
บ่ได้กินฮอดเขา
ขมแล้ว โอ้โห
จางยังวะ เขียน นี่ครับกระเทียมเจียวหอมเจียวตะไคร้เจียวหอมหอม
เจียวเครื่องหอมลงไป
ผักไผ่หอมหอม ดูครับน่ากินขนาดไหน ไม่เหมือนดิบ
สูตรเหนือครับ หัวหน้าจู้จัดให้ครับวันนี้ ลาบปลาเพี้ยขมอำลำ หอมพริกลาบเหนือ สุดยอด
เหนียวไม่เหนียวลองดูนะครับเหนียวเหนียวเหนียวไม่เหนียวดู
เดี๋ยวมาชิมดูก่อน ชิมกันเด้อพี่น้อง
เอาที่มีดอกอีปูอยู่นี่
ชิมก่อน
เหนียวไม่เหนียวเหนียวลองดูครับคว่ำก็ไม่คว่ำมานี่ครับคว่ำก็ไม่
ของจริงครับ
เหนียวถงจริงครับ
เหนียวจริงครับ
นี่คว่ำหม้ออะไรให้ดูได้เลยคว่ำเลยครับ
ของจริงของจริง
คว่ำของจริงครับเหนียวเหนียวของแท้
ลาบเหนือของจริงครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดหอมหอม
นี่ครับ หงายท้องให้ดูเลยครับ
ตำ
โอ้ตังญี่ปุ่นนะฮัน
เอาใครกินเลยกิน
อันนี้ลาบปลานะพี่น้อง
ฮันลูกจังหวัดดิ
ลาบปลากาย
ไอ้ยังเงา
เพี้ย
เอ้ยปลาเพียหอมหอมไอ้ขมขมนี่นะ
เพี้ย
ตำคง
เอาเด้อเอาเด้อแหงก็แหงมัน
อันนี้ลาบเทา ลาบเผาลาบเผาอันนี้ต้มขี้ปลา
โอ้ยมันขมดีขมดีด้วยว่ะ
ผมว่า
ขมขี้ปลาเพีย
เนาะ
ผม
แซ่บๆคือเก่า
ขมแบบ ขมแบบนี่เลย
ผมล้ำอ่ะผมล้ำ
ห้ามทิ้งเลยนะน้ำนี่บอกเลย
ขมอำลำ
ถ้าเหลือก็ห้าม
สุดยอดแซ่บดอกแก้ว
ทิ้งนะ
โอเคพ่อมนี
ผมล้ำ
เออ
่
โอ้
สุดยอดป่าได้ตอน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยอดเลยว่ะ
ของแซ่บแล้วครับ
ให้เขาบอก
มาเจ้าเดียวเนาะ
ลาบปลาเพียนะคุยแบบนี้เลยนะ
คุยแบบนี้เลยนะ
คนเหนียวนอนเนาะ
เอา
นี่นะพี่น้อง ขับใหญ่ๆไปเลย
ทำข้าวหัก เหนียวตุ้ยนี่เหนียวตุ้ยเหนียวตุ้ย
สุดยอด
มันขมแบบว่าแบบ
ลาบเนื้อ
ยอดเลยว่ะ
หอม
เออ
หอมมากัน
โอ้ย ถ้าผมกลับบ้านเมื่อไหร่ผมจะไป
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเนอะ
ตลาดนี้ตลอดอ่ะ
ทีมงานพ่อบ้านไม่มีแม่บ้านหรอก
เขา ถ้าผมไปวันเสาร์นะ
มีแต่แม่บ้านเฮ้ยพ่อบ้านไม่มีแม่บ้านเลย
เพราะว่าเขาเอามาลง 30 โลว่า อะไรเงี้ย
บ้านตีนเขียมเขากินนัก
ผมมากึดนักเลยนะมันมีอยู่ตัวเดียวผมเอาตัวเนี้ยแล้วก็ถามว่ากิโลเท่าไหร่ <laughs> จองไว้ก่อนไง
แถวบ้านตัวคนบ่เคยกินบ่นิยม
ไม่เคยกินครับ แต่คนกลุ่มบางคนเขาก็กินอยู่นะวันนั้นเขาบอกว่าเอามาลง30 กิโลว่าหมดเลยว่า
แถวบ้านเจ้าสิงห์บุรีกิโล
สุดยอดป่ะ
ยอด
มันคือสุดยอดปลาแล้วไง
สิงห์บุรีกิโลละ 40 น่ะ
เนื้อเหลืองเลย เนื้อออกเหลืองเลย
สิงห์บุรีเขาบ่เคยกิน
ต้มปลาเพียนะ
ที่เราเล่าให้ฟังอ่ะ
เนื้อปลา
ในบ่อเราที่ววิทย์วันนั้นอ่ะ
ขี้ปลาเพียนะสุดยอดเลย จังขม
ตัวใหญ่กว่านี้อีกเลย2 ตัว
เอาพี่อ่ะ
สุดยอด
เออแล้วผมเอาไป
ขมขม
ผมไม่ได้เอานอกช่องฟิต
ของจริงของจริง
วัวไปขังไว้ในถังอ่ะแล้วมันเน่า
ขมเอานะ
ตายครับสุดยอดสุดยอด
เออมันตาย
สุดยอดสุดยอดเฮ้ย
ยอด หมดเท่านั้นล่ะท่านไม่ได้กินเนี่ยเครียดเลยล่ะ
ใส่กำ
มัน
ปากกา
ใส่กำ
คนก็ไม่ค่อยเลี้ยง
ต้นเนี่ยกล้ามเนี่ย เหนียวแบบติดติด
ปลาเผาพี่น้อง
นี่เลย
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ
เดินไปเจอปุ๊บ ผมเอาตัวนี้
เอาก่อนแล้วเห็นไหม
ไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่แต่กูจะกินแล้วอ่ะ
กูอยากกิน
วันนั้นไปซื้อปลาคังมาไหม
เออปลาคังไปที่เดียวกันนั่นแหละตลาดเดียวกันแหละ
ปูด้วย
ไม่ถ้ามีอย่างอื่นถ้ามีปลาเดี๋ยวก็ใส่ปลา
ไม่มีปลาก็ใส่ปลาไง
นี่ตอนแรก ปลายังไม่ได้นะ
ก็ยังมาหลายนะผมมาที่
มา
แล้วตอนแรก
จะบอก
ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวไปหาปลา
หาไม่ได้ไม่ต้องกินจีก้าวกิน
หมดเท่านั้น
แซ่บพี่น้อง ลาบปลาเพี้ย สูตรเหนือ
ลาบเทา
ลาบเผาอย่างแซ่บๆเลย
มา
ดูพี่จุนะ
มากับทีมงานปลาไม่ต้องกลัว
แซ่บคือเรา
มาเขาเด้อบัดเนี่ย มาเขาหนึ่งไว้เลย เดี๋ยวไปเฮ็ดเด้อ
เออ